คุณผู้ชมคะคำถามข้อต่อไปนะคะ เป็นคำถามที่เกี่ยวกับคำว่าประชดค่ะอาจารย์อดัมแต่มันมีความซับซ้อนนิดนึงนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีประชดหลายแบบคุณผู้ชมถามมา แต่ของไทยเนี่ยจะใช้คำว่าประชดในทุกกรณีค่ะอาจารย์อดัมก็เลยอยากจะให้ช่วยแยกแยะนะคะว่าประชดภาษาอังกฤษจะพูดยังไงได้บ้างและใช้ในบริบทแบบไหนค่ะ
เอ่อจริงๆแล้วจะใช้คำว่าถ้าเป็นคำนามการประชดประชันนะครับจะเป็น sarcasm นะฮะจะเป็นสามพยางค์ sarcasm แล้วก็ตัว s นะฮะตรงนี้จะออกเป็นตัว z sarcasm นะฮะเช่น he likes to use sarcasm in his speech ชอบใช้หรือชอบใช้คำที่ประชดนะฮะหรือว่าชอบประชดกับคนอื่น หรือจะใช้เป็นคุณศัพท์ก็ได้เป็น adjective เช่น he is a very sarcastic person นะฮะจะเป็น sarcastic sarcastic he is a very sarcastic person แต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้ไม่ใช่คำเดียวนะครับที่เราใช้กันนะฮะคำไทยก็จะมีคำว่าเหน็บแนมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอดัมรู้สึกว่าเหน็บแนมเนี่ยใกล้เคียงกับคำว่า satire นะฮะ
อืม
satire นะครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นการเสียดสีนิดๆนะฮะเพื่อให้เขามีการตอบสนองกลับมาอะไรเงี้ยคือพวกเกรียนในอินเทอร์เน็ตนะฮะจะเป็นพวก
ค่ะ อืม
satire นะฮะถ้ามี satire นี่เป็นคำนามนะครับ เช่น he likes to use satire in his writing นะครับเวลาเขียนบทความเขาชอบใช้คำเหน็บแนมนะฮะหรือถ้ามันเป็นคำว่า
อืม
uh, satirical อันนี้กลายเป็น adjective นะครับ เช่น
ค่ะ
he likes to write satirical articles about other people นะฮะ
อืม
ก็คืออาจจะชอบเหน็บแนมคนอื่นในบทความของเขานะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นก็มีมีสองคำหลักๆ คือ sarcasm หรือ sarcastic แล้วก็ satire กับ satirical นะครับ
ซึ่งก็จะนึกถึงประเภทของรายการโทรทัศน์ที่บางทีก็จะล้อเลียนเสียดสีการเมืองคือในแบบที่แบบใส่มุกขำขันเข้าไปแล้วก็กัดไปพร้อมๆกันแบบนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่นะครับ ถ้าเป็นของอเมริกานะครับ ก็จะเป็น Jon Stewart นะฮะที่ทำ
อืม
uh, The Daily Show เขาจะถือว่าเป็น
ค่ะ
satirical comedian อย่างนี้นะครับ ก็เป็นตลกที่ชอบใช้คำเหน็บแนมนั่นแหละนะครับ
ค่ะของไทยก็จะมีคุณจอห์นวินยูนะคะซึ่งแบบชื่อจอห์นเหมือนกัน
อ่าใช่ <laughs> ครับผม
<laughs> ค่ะแล้วก็ยังมีคำนี้ที่สงสัยค่ะอาจารย์อดัมว่าแล้วคำว่า irony เนี่ยคือมันแปลว่าอะไรใช้มันใกล้เคียงกันหรือเปล่าคะ
อ๋อ จริงๆ คำนี้อาจจะแปลเป็นไทยตรงตัวไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะพยายามนะครับ น่าจะเป็นคำว่าตลกร้ายนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงนะฮะ
อืม
เช่นถ้าสมมติที่เขาจะใช้ตัวอย่างตลอดนะครับ คือว่าเราจัดงานแต่งนะครับ
ค่ะ
หวังว่าฝนจะไม่ตกนะครับ แต่ว่าพอถึงวันแต่งจริงๆ ฝนตกนะฮะ ก็คือเราก็โชคร้ายในขณะที่ มันก็ไม่ตลกแต่ว่าตลกร้ายนั่นแหละฮะที่มันฝนต้องตกในวันแต่งงานนะครับเขาจะบอกอ่าอ่ามันมีเพลงนะครับที่เรียกว่า
อ่า ค่ะ
ironic นะฮะเราไปฟังถ้าไปฟังเนื้อเพลงของ ironic ของอ่า
ค่ะ
Alanis Morissette มันจะมีตัวอย่างหลายตัวอย่างเหมือนฝนตกในวันแต่งงานนะฮะ
อืมจะทำให้เข้าใจคำนี้มากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าหลักๆค่ะอาจารย์อดัมก็ได้ตอบคำถามไปนะคะว่าถ้าหากต้องการพูดถึงอาการประชดประชันอย่างนี้เนี่ยหรือว่าล้อเลียนเสียดสีเหน็บแนมจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงค่ะคำถามข้อแรกนะคะ คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมาค่ะว่าทำบุญของศาสนาพุทธเนี่ยจะใช้คำว่าอะไร แล้วก็ถ้าหากต้องการชวนเพื่อนชาวต่างชาติไปทำบุญด้วยกันจะชวนเป็นภาษาอังกฤษยังไงดีค่ะ
ก็จริงๆ ถ้าเราเปิดพจนานุกรมนะฮะคำว่าทำบุญนะครับ ก็จะแปลออกมาเป็น to make merit แต่จริงๆ แล้วมีฝรั่งที่เป็นชาวพุทธน้อยนะครับอ่าก็เลยจะมีคนที่สับสนกับคำว่า to make merit ได้ ดังนั้นอาจจะพูดง่ายกว่านี้ก็ได้นะครับ เป็น to do good things to do good things in order to create positive karma for oneself อันนี้คือเพื่อที่จะสร้างกรรมที่ดีให้กับตัวเองนะครับ
ค่ะ
ก็เราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่ามีการทำบุญหลายแบบใช่ไหมครับอาจจะไปปล่อยปลาอาจจะไปอ่า
อืม คุณทำไหมคะถ้าแบบเป็นการปล่อยนกปล่อยปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเคยทำนะฮะ ก็รู้สึกดีเหมือนกันนะครับ I feel good when I make merit or when I do good things หรืออ่าเราเอาคำว่า
อื ม
merit มาใช้เป็นคุณศัพท์นะครับ บอกว่า meritable things to do meritable things in order to get positive or good karma for oneself อ่าเมื่อกี้นะครับมีคำถามด้วยว่าจะชวนชาวต่างชาติไป
เพื่อนชาวต่างชาติไปทำบุญ
ก็บอกนะฮะ Do you want to go to the temple and make merit with me? ถ้าเขาถามว่า what does make merit mean? คุณคุณก็บอกว่า uh, it's doing good things to create positive karma for yourself แล้วก็ให้ตัวอย่างไปด้วยนะครับ
ค่ะ
such as uh, releasing fish, feeding fish, releasing birds อ่ามีอะไรอีกที่เป็น
ปล่อยเต่า
อ่า <laughs> releasing turtles อ่าหรือ tortoises แล้วแต่นะฮะถ้าเป็นชาวอเมริกันเราเหมารวมนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น